สวัสดีค่ะพี่เฮเลน
สวัสดีค่ะน้องหน่อย
สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะก็สมบูรณ์ขึ้นบ้างนิดหน่อย
ดีใจมากเลยค่ะที่มีโอกาสได้เจอพี่วันนี้นะคะ
พี่ก็ดีใจค่ะเพราะว่าเราสองคนโหแบบกว่าจะหาคิวเจอกันเนี่ยมันโหนะคะ
ใช่เลยค่ะพี่คือหน่อยมีคำถามมากมายค่ะที่อยากจะถามพี่เต็มไปหมดเลย
ได้เลยวันนี้พิเศษมีอะไรเคลียร์ใจจ้ะตอบได้หมด
หน่อยอยากทราบว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
พี่เฮเลนทำอะไรมาก่อน
สำหรับตัวพี่เองนะคะตอนแรกงานแรกสุดอะตอนที่เรียนจบมาก็คือเป็นไกด์ค่ะเป็นมัคคุเทศก์เป็นงานในฝันมากนะคะ
อื ม อืม
แต่ว่าทำได้แป๊บหนึ่งก็พอดีมีโอกาสเรียนต่อก็ไปเรียนต่อนะคะปริญญาโทเสร็จแล้วก็ไปทำงานค่ะขายแพ็กเกจเรือสำราญที่กรุงเทพ
อืม อื
แต่ทำได้ไม่ถึง2
ม
ปีทุกคนมันก็เจอเหตุการณ์ก็คือว่ามันมีโรคซานะคะเข้ามาแล้วเป็นโดนยกเลิกงานหมดเลย
อืมอืม
ก็เลยตกงานทันที
โห
แล้วเราก็เลยกลับมาที่เชียงใหม่แล้วจบป.โทก็คือหางานก็คือเป็นงานสอนก็เลยไปเป็นอาจารย์ประจำค่ะที่มหาวิทยาลัย
อ้อ อืม
แต่ก็สอนได้ไม่นานนักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเรื่องข้อจำกัดเรื่องรายได้เพราะตอนนั้นเขาไม่ได้ให้ค่าใช้จ่ายไม่ได้ให้เงินเดือนเราเยอะ
อืม อืม
เราก็เลยออกมาโอเคเพราะว่าแฟนเราก็เปิดสำนักงานกฎหมายอยู่ละ
อืม อืม
แล้วเขาใช้ภาษาอังกฤษแล้วเราก็ทำภาษาอังกฤษได้ก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไรเราไม่เป็นอาจารย์ประจำก็ได้เราก็ออกมาทำงานนี้ของตัวเองเนี่ยค่ะก็ทำ
อ๋อ อ๋อ อืม
เปิดสำนักงานกฎหมายที่ลูกค้า 99% เป็นคนต่างชาติอยู่ที่เชียงใหม่เป็น international law firm ค่ะก็ทำตัวนี้มายาวเลย
อืม อืมอืม อืมโหจะบอกว่าพี่ขยันมากเลยอะแล้วก็พี่ทำมาหลายอย่างมากเลยเนาะ แบบดีใจจังเลยค่ะที่มีโอกาสได้รู้จักพี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หน่อยอยากทราบว่าพี่เฮเลนนะคะ
ค่ะ
จุดเปลี่ยนพี่
จุดเปลี่ยน
ที่มันเกิดขึ้นกับพี่แล้วทำให้พี่หันมามองหาโอกาสอีกด้านหนึ่งของชีวิต
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วตอนแรกอะพี่บอกหน่อยนิดหนึ่งนะคะว่าเอาความจริงนะวันนี้เปิดเลย
อ่า
พี่เคยเปิดบริษัทมาก่อนนะคะเป็นบริษัทขายตั๋วเครื่องบินและนำเที่ยวและบริษัทนี้นะคะก็เจ๊งค่ะ
อ๋อ โอ้โห
<laughs> เจ๊งนะคะแล้วก็ทำให้พี่เนี่ยพี่เป็นหุ้นส่วนใหญ่
อืม
ก็เจ๊งเยอะหน่อยนะคะแต่ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ากลัวเรื่องการแบบทำธุรกิจการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่างานที่เราทำที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับที่ปรึกษากฎหมาย
อื ม อืมอืมอืม โอ้
ก็สร้างรายได้ได้ดีเพราะว่าพี่ก็มีลูก3คนและเด็กลูกทั้ง3คนก็เรียนนานาชาติได้ไม่ได้มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินหรืออะไรนะคะแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่พี่ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ใกล้จะเรียนจบปริญญาเอกละ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มองว่าเอ๊ะทำ อะไรดีนะคะที่จะเป็นงานที่เราให้ความสะดวกกับคุณแม่แบบเนี้ยที่เราไม่ได้อยากลงทุนเยอะ
อืมอืม อืมอืม
เราทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
และเราสามารถ ฝึกทักษะบางอย่างซึ่งเอาจริงนะน้องหน่อยเมื่อก่อนพี่เป็นคนที่กลัวนะ
เออ อ๋อ
กลัวการขาย
ดูไม่ออกเลยพี่จริงเหรอ
เห็นอย่างนี้กลัวการขายเพราะว่ากลัวการถูกปฏิเสธ
อืม
และเราก็ไม่ชอบเลยที่จะต้องมาแบบตื้อง้อขอขายอะไรเงี้ยนั่นน่ะไม่ใช่ฉันไม่ใช่เวนะคะแต่นะคะพอเรามาดูในความเป็นจริงอะถ้าเราต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแบบหลักแสนอะเหมือนงานที่เราทำกฎหมายใช่ไหมมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องเป็นธุรกิจนะคะซึ่งธุรกิจแน่นอนมันก็เกี่ยวกับการขายถูกไหมคะ
อืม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 
แล้วในเมื่องานขายมันเป็นงานที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ทำไมฉันถึงจะไม่เรียนรู้ที่จะทำนะคะเพราะจริงๆแล้วพี่เองก็ไม่ได้มีพื้นฐาน
อืม อืมอืม
ไม่ได้เป็นนักธุรกิจเก่งกาจอะไรนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็รับราชการอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
แต่ว่าพี่มองว่าโอเค ในเมื่อธุรกิจมันสามารถตอบโจทย์ด้านรายได้พี่ได้และโดยเฉพาะตอนนี้มันเป็น
อืม
disruption ใช่ไหมคะและมีโรคระบาดมีอะไรอีกเนี่ยการทำงานออนไลน์คือตอบโจทย์เราที่สุดละ
อืม อืม
สำหรับคนที่แบบมีข้อจำกัดแบบพี่เยอะๆเยอะๆแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ให้รายได้อย่างที่พี่อยากได้
อ
มันก็เลยทำให้พี่เป็นจุดเปลี่ยนว่าพี่เปลี่ยน
ื ม
mindset ใหม่น้องหน่อยเปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่เลยแล้วก็เริ่มเปิดใจที่จะเรียนรู้ให้โอกาสตัวเองเข้าไปเรียนรู้ในการทำงาน
อืมอืม อืม แต่หนูจำได้ ครั้งหนึ่งมีโอกาสได้เจอพี่หลายปีหลายปีละตอนนั้นเราไปเรียนพัฒนาบุคลิกภาพด้วยกัน
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่จำได้
บังเอิญได้รู้จักกัน
ใช่พี่รู้จักวิทยากร
ใช่รู้จักวิทยากรหนูก็เองก็รู้จักวิทยากร
ใช่เราก็เลยเจอกัน
เราไปกินข้าวด้วยกันโต๊ะเดียวกัน
ค่ะค่ะ
โอ้โห หนูเคยคุยกับพี่เรื่องของการทำ marketing
อ่าใช่ใช่
เกี่ยวกับงานขายเนี่ย พี่แบบปิดประตูกับใส่หนูเลยอะแบบปิดประตูแบบพลึบ
อ่าอ่าอ่า แล้วล็อกก่อนด้วยนะ
ล็อกกอนมากแล้วก็หนูก็ไปไม่เป็นเลยพี่ตอนนั้นน่ะหนูก็เองก็ไปไม่เป็นเลยอะหนูอยากรู้ว่าตอนนั้น
ล็อกก่อนด้วยนะ <laughs>
feel พี่อารมณ์พี่มันเป็นแบบไหนอะพี่
ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นงานที่ให้รายได้ได้ดีแล้ว
อืม อื
เราไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าเราไม่ได้คิดถึงการกระจายความเสี่ยงเอางี้ง่ายๆแต่ว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนใช่ไหมคะและพี่มีโอกาสไปเรียนต่อเนี่ยพี่มองเห็นเริ่มมีเป็นอะไรอะเริ่มมีวิสัยทัศน์มากขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าเฮ้ยในการทำงานของเราเนี่ยโดยเฉพาะเราเป็นคนที่มีครอบครัวใช่ไหมคะ
ม อืมอืม อืม อ๋อ อืม
งานหนึ่งอาชีพมันก็คือเหมือนแสงสว่างไฟสว่างหนึ่งหลอดในบ้าน
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดหลอดนี้เกิดหลอดขาดแล้วน้องหน่อยเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะมันอาจจะไฟมืดทั้งบ้านเลย
อ๋อ อืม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  ใช่
แต่ถ้าเรามองหางานอีกอันหนึ่ง
อืมอืม
งานที่สองอ่ะที่สร้างรายได้เทียบเท่านะและใกล้เคียงกับงานแรกเนี่ยมันจะดีกว่าไหมเรามีสองหลอดที่บ้าน
อืม อืม
พี่เลยคิดแบบนี้แล้วก็เลยปรับ mindset ตัวเองว่าเราต้องเปิดใจในการเรียนรู้ในทำสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำแล้วก็มีโอกาสืที่ประสบความสำเร็จมันก็เลยทำให้พี่เนี่ยเปิดใจแล้วก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ
อ ม ดีจังเลยค่ะพี่คือเอาเป็นว่าตั้งแต่หนูเจอพี่ครั้งแรกตอนนั้นกับวันนี้มัน เปลี่ยนไปเยอะมากอ่ะ
ใช่ใช่พี่ยังจำได้ตอนนั้นก็ยังจำน้องหน่อยได้แล้วก็จำเพื่อนบางคนได้ค่ะ
เออใช่ ใช่ ใช่หลังจากที่หน่อยฟังพี่มานะหนูว่ามันดีหมดเลยค่ะแล้วการที่พี่เปิดโอกาสให้กับตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะแต่หนูมีคำถามว่า
ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
อะไรทำให้พี่เลือกนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับ global franchise ออนไลน์
อ๋อโอเคคำถามนี้พี่ ชอบมากๆนะมีคนถามพี่เยอะเหมือนกันก็คือจริงๆแล้วการทำงานสำนักงานกฎหมาย
อืม
International Law Firm อย่างที่บอกก็คือเราได้รายได้ดีนะคะ
อืม อืม
แต่น้องหน่อยเชื่อไหมว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะตุลาคม 2018 พี่พาลูกๆนะคะแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีไปเที่ยวด้วยที่อเมริกานะคะเที่ยวดิสนีย์แลนด์เที่ยววอชิงตันดีซีเที่ยวอะไรเงี้ยไปทั้งหมด21วันและมีงาน
อืม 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 อื
conference ด้วยนะคะ
ม อืม
แล้วพี่ยังจำได้21วันนั้นน่ะการทำงานกฎหมายถูกไหมเราก็ต้องเจอกับลูกความนะคะเราต้องไปขึ้นศาลเนี่ยเราถึงจะเกิดรายได้แต่21วันที่เราไปอ่ะพอกลับมานะคะคือเราไม่ได้เกิดรายได้อะไรเลยแล้วพอเรากลับมาเป็นช่วงสิ้นเดือนค่ะ
อืม อืม อ่า อืม อืมอืม
เราก็ยังต้องจ่ายค่า fixed cost ต่างๆนะคะค่าเช่าสถานที่ค่าเงินเดือนลูกน้องค่านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย
อืม อื
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ย
ม
อ้าวทำงานอะไรดีล่ะที่เราไม่อยู่นะคะเราก็สามารถให้ธุรกิจอ่ะหรือว่างานนั้นอ่ะมันสามารถทำต่อไปเองได้เลยนะคะพี่เลยมาค้นพบค่ะว่าเราจะต้องทำงานนะคะที่โอเคอาจจะเป็นออนไลน์แหละแต่ออนไลน์มันก็มีหลายแบบนะคะน้องหน่อย
อืม อื ม อืมอืมอืม เออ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 
แต่พี่เลือก global franchise online เพราะคำนี้คำเดียวเลยค่ะคำว่า
อืม
system นะคะคำว่า system นะคะคำว่ามีระบบเพราะว่าที่นี่อย่างพี่อ่ะพี่ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
พี่ก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะจากทั้งโค้ชมืออาชีพที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วและพี่ก็เรียนรู้กับระบบต่างๆที่ทาง
อืม อืม
global franchise online เขาจัดให้ทั้งหมด และทำให้ที่พี่
อืม
happy มากๆคือมันตอบโจทย์อย่างที่พี่บอกพี่ไปอเมริกาหรือพี่จะไปที่ไหนก็ได้
อืม
ตอนนี้มันมี system แล้วพี่สามารถมีอิสรภาพค่ะน้องหน่อย
อืม อืม
จะพาลูกไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนรายได้ก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ตัดสินใจได้ถูกต้องละ
อืม อื
ที่เข้ามา
ม
จอยกับ global franchise online
ค่ะไอพี่เลนคะคือมันมีศัพท์หนึ่งเนาะที่หนูทราบมาคือคำว่า Sub License Project
Sub License Project อ๋อโอเค
ใช่ใช่มันเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดของ global franchise ออนไลน์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นโปรเจกต์พิเศษที่มันเหมาะกับ แบบคนที่แบบทำงานแบบ work smart อย่างพี่อะค่ะ
ค่ะ
หนูอยากให้พี่ช่วยแชร์ว่าอะไรทำให้พี่ตัดสินใจจอย global franchise ออนไลน์แล้วทำไมต้องเป็น sub license project ด้วย
อืม
อืม
ดีมากคำถามนี้นะคะที่พี่ตัดสินใจสำหรับ
อืม
Sub License Project ก็เพราะว่าใน
อืม
Sub License Project นะคะนอกจากที่พี่บอกว่าจะมีทั้งที่ปรึกษา
อืม อืม
มีระบบต่างๆแล้วนะคะในเรื่องของค่าตอบแทนเลยค่ะน้องหน่อย
อืม
คืองานกฎหมายอย่างที่บอกลูกพี่3คนเรียน international school นะคะใช้เงินเยอะ
อืมอื มอืมอืม อืมอืม
พ่อแม่ก็ต้องหาให้ได้แหละเรียนอย่างน้อยหลักแสนนะคะ
อืม อ๋อ
และพี่ก็มองว่า แผนรายได้ต่างๆนะของ Sub License เนี่ยมันมีความเป็นไปได้และมีโอกาส
อืม
และพี่อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ค่ะน้องหน่อยที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะ
อ๋อ อ๋อ
พี่ก็สามารถ ทำเงินจากตรงนั้นได้หมดเลย แล้วก็มีการแผนรายได้เนี่ยมีรายได้ให้เข้ามาเนี่ยหลายจุดมาก และพี่ชอบมากๆ
อืม
คือมีการจ่ายค่าตอบแทนทุกๆ 7 วัน
อ
อันืนี้คือพิเศษมากเพราะแน่นอนค่ะกระแสเงินสดสำคัญมากนะคะในช่วงเวลานี้
ม อื ม ใช่ค่ะอืม
ก็เลยทำให้พี่ตัดสินใจเข้ามาจอยใน Sub License Project
อืม
และพี่อีกอย่างหนึ่งพี่ชอบก็คือว่าการใช้เงินลงทุนนะน้องหน่อยคือพี่เป็นคนเจ้าของกิจการ
เออเออเออจริงจริงจริง
เมื่อเทียบกันแล้วค่ะน้องหน่อยค่ะคือจะเปิดอย่างสำนักงานกฎหมายอ่ะหลักถูกๆมันก็ต้องมีแบบหลายแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะมีออฟฟิศดีๆมีลูกน้องอะไรเงี้ยค่ะมีทีมงาน
จริง เออ อืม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  เออเออ
แต่ว่าอันนี้คือหลักหมื่นนะคะ
เออ
หลักหมื่นแบบชิวๆอ่ะพี่เลยรู้สึกว่ามันก็ เป็นอะไรที่มันน่าเข้าไปมีส่วนในการที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาแล้วก็มันยังต่อยอดสร้างรายได้หลักแสนให้พี่ได้อีก ตรงนี้ทำให้พี่รู้สึก
อืม
happy มาก
คือฟังแล้วมันน่าสนใจมากเลยพี่
ค่ะ
คือหนูอยากทราบว่าค่ะหลังจากที่พี่เข้ามาจอยอะโปรเจกต์แล้วอะตอนเนี้ยผลลัพธ์ที่พี่ได้รับจากตรงเนี้ยมันคืออะไรบ้างที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากแชร์อยากแบ่งปันให้กับทุกคนได้รับรู้
อ๋อสำหรับสิ่งที่พี่จัดหลังจากที่พี่เข้ามาจอยแล้วนะคะสิ่งที่พี่ได้แน่นอนเลยค่ะทุกคนว่ารายได้พี่นะคะเพิ่มขึ้นนะคะรายได้6หลักเนี่ยพี่โอเคได้อย่างที่พี่ตั้งใจอันที่1 ละและอันที่2พี่เองก็
เออใช่ อืม อ่า อ่า
ไม่เคยมีความรู้เลยนะน้องหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์ digital marketing คือเริ่มจาก zero
อืมอืม อืม
ในที่เนี่ยค่ะเขามีระบบในการสอนงานให้พี่ทั้งหมด
อืม เออโหถ้าคนทั่วไปอยากจะเริ่มอะ
อ๋อ
เหมือนกับที่พี่ทำอยู่อะค่ะมันเริ่มยังไงอะ
โอเค เอาอย่างนี้ก่อนละกันถ้าใครที่อยากเริ่มนะ
อ
พี่อยากจะให้เราตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนะคะว่าณวันนี้เราเองอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆไหม
ื ม อืม อ่า เออเออ
อยากจะพลิกชีวิตไหมเราอยากจะออกจากวงจรเดิมๆไหมนะคะเรื่องแบบเงินแบบไม่พอใช้จนเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหนเราอยากได้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
อืม อืม อ่า อืม อืม
พี่อยากจะให้เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะคะเพราะว่า
อืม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 
ถ้าเราชัดเจนตอบตัวเองได้ชัดเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องแบบยุ่งยากหรืออะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเชื่อไหมน้องหน่อยว่าในอันเนี้ยนะคะมันก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนหรอกนะพี่บอกเลยใน Sub License Project แต่ว่าจะเหมาะกับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม เออ เออเออ เออ อืมอืม
ถ้าเราอยากจะเริ่มต้นคือเริ่มต้นจากใจตัวเองตอบตัวเองให้ชัด
อืมอืม
ว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงจริงไหม
อ่าอ่าอ่า
และหลังจากนั้นค่ะเปิดโอกาสค่ะเปิดใจตัวเองเหมือนพี่อ่ะ
อืม อื
เมื่อก่อนพี่ก็ปิดนะ
ม
นะคะแต่พี่มองเห็นโอกาสค่ะว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆเราก็เลยเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะเข้ามา
อืม อื ม
หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาปรึกษากับผู้รู้คนที่เขามีประสบืการณ์มาก่อนเป็นที่ปรึกษาของเราในธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จ
อ ม อืม อ
ก็แค่นี้เลืยนะคะเรารับฟังรายละเอียดต่างๆแล้วก็เขาก็จะอธิบายรายละเอียดให้เราฟังทั้งหมดเลยค่ะว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างคือสตาร์ทแรกเนี่ยเริ่มต้นจากการเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนนะคะ
ม อืมใช่เลยค่ะแสดงว่าถ้าวันนี้ใครสนใจจะเริ่มต้นเนี่ยต้องถามตัวเองให้จบว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยังใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามี
ใช่ใช่
step เรามีวิธีการเรามีทุกอย่างให้หมดแล้วใช่ไหมคะแบบนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ใช่
โอ้โอเคซึ่งมันก็แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ หนูฟังพี่มาหนูชอบมากเลยพี่หนูชอบวิสัยทัศน์ของพี่
ค่ะ ค่ะ
หนูชอบแนวคิดของพี่มากๆเลยค่ะแล้วก็หนูดีใจที่เรามีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
ค่ะ
นะคะอ่ะอยากให้พี่ช่วยแชร์อีกสักหน่อยหนึ่งนะคะก่อนจากกันวันนี้ว่า อยากทิ้งท้ายให้น้องๆให้พี่ๆเพื่อนๆว่าอยากแชร์อะไรได้เลยค่ะพี่
ก็ในช่วงนี้นะพี่บอกนะคะว่าอย่างแรกเลยพี่อยากให้กำลังใจ
อืม อ
นะคะในหลายๆคนที่อยู่ใน
ื ม
SME อยู่ในจริงๆทุกอาชีพเลยน้องหน่อยที่กำลังเกิดวิกฤตในตอนนี้นะคะพี่เฮเลนอยากให้กำลังใจเขา
อ
ว่าจืริงๆแล้วนะคะว่าเราจะผ่าน
ม
เรื่องราวเหล่านี้ไปได้ด้วยกันนะคะแล้วก็
อื ม
พี่ยินดีด้วยนะคะที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้โอกาสดีๆอย่างที่พี่ได้รับมาแล้วนะคะ
อื ม อืมอืมอืม
ที่การตัดสินใจจอยกับ Sub License Project อยากจะใช้โอกาสนี้ที่จะ
อืม
แบ่งปันโอกาสดีๆนะคะให้ทุกคนได้รู้ว่าการสร้างรายได้ในอีกรูปแบบหนึ่งในปัจจุบันนี้นะคะที่คุณทำผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะออนไลน์อยู่ที่ไหนที่มีอินเทอร์เน็ตบนโลกนี้น้องหน่อย
อืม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  อืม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 
คือทำได้จริงๆนะคะเริ่มต้นง่ายๆก็คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อน
อ๋อ อืมอืม
นะคะ พี่อยากจะฝากไว้นะคะว่าคนอื่นอ่ะเขาไม่ให้โอกาสเรานะคะก็ยังไม่น่าเศร้าค่ะเท่ากับตัวเราเนี่ยไม่ให้โอกาสตัวเองค่ะน้องหน่อย
พี่เอเลนคะวันนี้หนูได้อะไรจากพี่มากมายเลยค่ะ
ดีใจ <laughs> ใช่ค่ะดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่มีโอกาสได้มาคุยกับน้องหน่อยวันนี้ด้วยค่ะ
ดีใจที่เราได้รู้จักกัน <laughs> ค่ะ ค่ะก็พี่หน่อยจะบอกว่านะคะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคุณแม่ลูกสาม เรียนจบด็อกเตอร์เป็นเจ้าของกิจการค่ะ ฟังดูแล้วนะคะโปรไฟล์ดีมากๆนะคะเรื่องราวชีวิตดีมากๆแต่บางครั้งนะคะใครจะไปรู้ว่าเธอก็ยังมีความต้องการ อีกมากมายในชีวิตนะคะ วันนี้พี่หน่อยดีใจมากๆค่ะที่มีโอกาสได้เจอกับผู้หญิงคนนี้ แล้วพี่หน่อยเชื่อค่ะว่าถ้าใครก็ตามที่มีโอกาสได้รู้จักผู้หญิงคนนี้คุณโชคดีมากๆเลยค่ะ พี่คะขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ